สวัสดีครับ อ่ะฟังคนที่กำลังมองหางานอยู่นะครับ ฟังประกาศให้ดี วันนี้พอดีพี่ที่เป็นลูกศิษย์ของอ่าจะมาเรียนรู้เรื่อง car care นะครับพอดีแกทำงานอยู่เกี่ยวกับประกอบรถนะครับดัดแปลงรถยุโรปใช่ไหมพี่เป็นรถหรูรถอเมริกันอ่ะเดี๋ยวไปคุยกับพี่กันเลยนะครับ สมัครงานนะเอาพี่ อ่ะบอกบอกอธิบายลักษณะงานเลยพี่
ครับสวัสดีครับอ่าแฟนเพจของอาจารย์
เอาไมค์ขึ้นไมค์ขึ้นอ่าเป็นไมค์
นะครับ
ถือไว้ก็ได้พี่
อืมสวยนะ
อ่าพูดลักษณะงานให้ให้
ครับของผมเออยังขาดลูกน้องอยู่ผมอยากจะมีผู้ช่วยนะฮะ
น้องซีได้ดู
เอ่องานผมก็ทยอยมาเรื่อยๆเป็นงานเกี่ยวกับ ประกอบรถอเมริกันฮะ
อืม
คือ ส่วนมากก็จะเป็นเริ่มต้นตั้งแต่เขาอะทำ รถเนี่ยเขาทำสีมาจบเรียบร้อยแล้ว เขาก็สไลด์รถมาทั้งคันซึ่ง ช่วงล่างอะไรเขาก็ยังไม่ประกอบยังไม่มีคือเขาเขาพยายามจะสั่งของมาจากต่างประเทศแล้วให้เราเริ่มประกอบ ทั้งเครื่องทั้งเกียร์ช่วงล่างทุกอย่างฮะประกอบให้มันเป็นคันประกอบแล้วก็ ให้มันเสร็จ ติดเครื่องขับได้พวกไฟพวกเกียร์อะไรเงี้ยผมผมไอผมทำแบบนี้อยู่
เขาเรียกประกอบรถใช่ไหมพี่
คล้ายๆใช่ประกอบรถทำ
อ๋อที่เขาตัดมาจากต่างประเทศเนี่ย
ไม่ไม่ไม่ คือรถที่มันรถที่มันมีอยู่แล้วนี่แหละมีทะเบียนมีอะไรนี่แหละ
อ๋อ อ่า
คือรถมันมีทะเบียนลูกค้าเขาเขารื้อหมดทั้งคันเนี่ย เขา renovate ใหม่ทั้งคันอ่าก็คือเขาไปทำสี
ก็รู้ใหม่
เสร็จเรียบร้อยแล้วรถก็สวยกิ้มแล้วแหละเขาก็สั่งพวกช่วงล่างมาที่เขาเล่นกันอยู่พวกรถอเมริกันพวกฟอร์ดมัสแตงหลักๆนะฮะ
อืม อืม
พวกรถอเมริกันทั้งหลาย
อืม
เครื่องก็อยู่อีกทางหนึ่งเกียร์ก็อยู่อีกทางหนึ่งก็เริ่มหามาประกอบ
อืม
ผมไอผมทำแนวนี้ก็คืออยากได้ผู้ช่วยมา
กี่คน
เอาสักลองดูสักคนหนึ่งก่อน
อ่าแล้วคนหนึ่งก่อนเนาะ
<laughs> เพราะว่าถ้าถ้ามาเยอะๆอาจารย์ก็รู้ว่า
อ่ารู้รู้รู้
ว่าเออคือคือถ้าถ้าเขามันยังไม่เป็นเนี่ย
ครับ
ก็คือเราเราก็จะจะจะยุ่งไปหน่อยนะฮะก็คือได้สักคนหนึ่งแล้วก็ให้ให้เริ่มเขามีเริ่มมีทักษะแล้วก็ค่อยอาจจะรับเพิ่มมาอีกก็คือ
รู้แล้ว อ่าอ่าโอเคหนึ่ง
test กันไปเรื่อยๆก็คือให้ให้ให้พี่สอนน้องกันไป
ใช่ใช่ อ่าแล้วงานอยู่ที่ไหนครับ
อ่า ผมอยู่แถวบางมดฮะ
ที่ทำงาน แถวบางมดนี่นะครับสุขสวัสดิ์บางมดนะครับ
ใช่ครับ ใช่อยู่บางมดอืม
บางมด อ่าเบอร์โทร
ศูนย์หกหนึ่งสี่สี่ห้าห้าแปดสองแปดครับ
อ่าโอเคตามเบอร์นี้หรือติดต่อมาที่คอมเมนต์ใต้คอมเมนต์มาก็ได้นะครับเดี๋ยวยังไงพี่เขาเข้าไปเขาไปไปคุยเขาหน่อย
อืม อ่าคิดคิดว่าชอบสายนี้นะฮะ
อืม
คือไม่ต้องมีความรู้อะไรมากแต่ให้ชอบแต่ให้ขยัน
อืม อ่า
ก็คืออย่างนั้นนะก็คือทางครอบครัวอาจฐานะไม่ดีแต่ขยันอยากมีงานทำประจำแล้วก็อยากมีอาชีพ
อืม ได้ความรู้ด้วย
อ่าได้ความรู้คือถ้าคุณเก่งแล้วเนี่ยคุณก็สามารถทำได้เหมือนผมผมก็เป็นลูกน้อง
ใช่
เขามาก่อนเหมือนกันนะฮะผมผมก็เริ่มมาจากศูนย์นะฮะ
อืม อืม
ผมไม่เคยทำเกี่ยวกับรถยนต์ไม่เคยมีความรู้ ผมก็พยายามศึกษาตามโรงเรียนต่างๆที่เขาเปิดให้เรียนวันเสาร์อาทิตย์
อืม อืม
ผมก็ไต่ขึ้นมาเรื่อยๆเรื่อยๆอะไรประมาณนี้ต้องมีความอดทนแล้วก็ชอบ
อืม
ฝากด้วยนะครับ
โอเคอ่ะขอไม่เลยครับผม
ครับสวัสดีครับ
อ่าโอเคนะครับ ใครที่ สนใจเกี่ยวกับงานรถนะครับ ผมว่าผมสนใจแล้วล่ะ <laughs> ผมชอบศึกษาอ่าดัดแปลงซ่อมอะไรพวกเนี้ยนะครับ ก็ใครอยากทำงาน เอาค่าแรงขั้นขั้นต่ำเท่าไหร่ดีพี่
อืมขั้นต่ำก็
มาคุยกันดีกว่าไหมหรือว่าหรือว่าเกินเกินมาได้
อะไรนะฮะ
เกินเกินได้ไหมหรือว่ายังไง
ก็สามร้อยอัพก็ได้ประมาณเออก็ค่อยค่อยถ้าเราทักษะดีก็เราก็
สามร้อยอัพอยู่ ขับให้อ่า
ขึ้นตามความสามารถก็ได้
อยู่กินกับเราเนาะพักพักอยู่เราหรือว่าจะพักแยกพักเข้ามาคุยกันอีกทีนึง
อ่าก็คุยกันอีก
แล้วก็อนาคตเนี่ยพี่เขาจะเปิด car care นะเป็นสายงานเอ่อเครือข่ายของผมนี่แหละนะครับก็จะมาเรียนรู้เรื่องน้ำยา แล้วก็เรียนรู้เรื่องการสอนอะไรต่างๆ เดี๋ยวเรื่อง car care เขาจะประกาศให้อีกทีนึงถ้าเกิดแกพร้อมเรื่องสถานที่นะครับ ก็จะประกาศให้ ตอนนี้คือต้องการคนงานของพี่เขาก่อนนะพี่ชื่อเลยนะ
ผมน้อยครับ
พี่น้อยอ่าพี่น้อยอยู่บางมดนะครับ พี่น้อยบางมด ใครที่อยู่ละแวกนั้น หรือต้องการที่จะสมัครงานกับพี่เขานะครับ ก็ติดต่อเข้ามาทางอ่าแสดงความคิดเห็นเข้ามาได้นะครับ เดี๋ยวยังไงอยากให้พี่เขาติดต่อกลับไปนะครับ หรือจะให้เดี๋ยวเบอร์โทรเดี๋ยวตามนี้นะเมื่อกี้ให้เบอร์โทรไปแล้ว
ครับตามนี้ให้ไปแล้วให้ไปแล้ว
<laughs> ผมผมขี้เกียจพิมพ์ <laughs> ผมปล่อยคลิปเลยนะครับผมสำหรับคลิปนี้จากลาไปก่อนวันนี้ผมก็มารับแขกนะครับ
อ่า
เพื่อจะสอนเรื่อง car care แล้วก็ได้ความรู้ใหม่ๆเกี่ยวกับเรื่องการทำรถนะครับ ใครอยากจะทำก็ตามนี้เลย สวัสดีครับ
ดีครับ